ดัดแปลงรางหลอดฟลูออเรสเซนต์ใช้กับหลอด LED T แปด สวัสดีครับ พบกับป๋ารงอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่องพ่อบ้านงานช่าง ทำเองได้ ซ่อมเองได้ไม่เปลืองสตังค์ อย่าลืมช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ป๋ารงด้วยนะครับเอาละครับในคลิปนี้เราก็จะมาดัดแปลงรางหลอดฟลูออเรสเซนต์มาใช้กับหลอด LED T แปด กันนะครับ เมื่อพูดถึง T แปด เนี่ยฮะคนก็เข้าใจคิดว่ามีเฉพาะหลอด LED อย่างเดียวจริงๆแล้ว T แปด T สิบสอง เนี่ยมันมีมาก่อนแล้วนะฮะก็คือเป็นขนาดของหลอดฟลูออเรสเซนต์นั่นเองนะฮะเริ่มแรกก็จะเป็น T สิบสอง คือหลอดขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สิบสอง หุนนะฮะส่วน T แปด เนี่ยก็คือหลอดผอมนะเมื่อก่อนเรียกกันหลอดผอมก็จะมีเส้นผ่าศูนย์กลางแปดหุน พอมามีหลอด LED นะฮะหลอด LED ก็จะไม่ทำ T สิบสอง นะฮะก็จะทำ T แปด ก็เลยเรียกหลอด LED T แปด ในปัจจุบันนะฮะหลอด LED ก็จะมี T ห้า ด้วยนะฮะก็คืออ่ามีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ห้าหุ่น ในวันนี้เดี๋ยวเราก็จะมา ดัดแปลงรางหลอดฟลูออเรสเซนต์นี้มาใช้กับหลอด LED กันนะครับพอดีมีพี่น้องท่านหนึ่งท่านได้ขอมานานแล้วนะฮะ ก็มาทำให้ในคลิปนี้เสียเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะวิธีดัดแปลงทำอย่างไรนะครับ จะเห็นว่าชุดหลอดฟลูออเรสเซนต์ชุดนี้นะฮะผมใช้ T แปด แบบ สิบแปด วัตต์นะฮะจะเห็นว่ามันจะมีอุปกรณ์นะก็คือ ballast และก็ starter นะฮะ ballast จะอยู่ด้านในนะฮะ starter จะเห็นออยู่ข้างที่เห็นอยู่ข้างนอกตรงนี้แล้วหลอด หลอดนี้ก็คือเป็นหลอดฟลูออเรสเซนต์แบบ T แปด นะฮะก็ซึ่งหลอดเสียแล้วเราก็จะมาดัดแปลงใช้กับหลอด LED T แปด ตัวนี้กันนะครับ จะเห็นว่าหลอด LED T แปด เนี่ยขนาดก็เท่ากันนะฮะใช้กับรางตัวนี้ได้เลยนะฮะ อ่ะวิธีดัดแปลงอ่ะจะทำอย่างไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เริ่มต้นนะครับเราก็มาถอดหลอดเก่าออกก่อนแล้วก็เดี๋ยวก็ มาถอดฝาครอบรางนี้ออกมาเพื่อดูวงจรข้างใน คิดว่าพี่น้องก็น่าจะต่อกันเป็นแล้วสำหรับหลอดฟลูออเรสเซนต์นะฮะ ทีนี้เราจะมาดัดแปลง การดัดแปลงก็จะได้มาสองแบบนะฮะ แบบแรกก็คือง่ายๆนะฮะ แค่ถอด starter ออกมานะฮะ แค่นี้เอง ถอด starter แล้วก็เอาหลอด LED T แปด เนี่ยใส่เข้าไปแทน แค่นี้เราก็ใช้งานได้แล้ว สมมุติว่ามันติดตั้งอยู่บนเพดานนะฮะ พี่น้องก็ไม่ต้องไปถอดสายไฟไม่ต้องถอดอะไรนะครับ แค่ถอดตัว starter ออกมาแล้วก็เปลี่ยนเอาหลอด LED T แปด เนี่ยใส่เข้าไปแทนแค่นี้นะฮะนะฮะ แล้วก็เปิดสวิตช์ใช้งานได้เลยนะฮะ ก็คือใช้วงจรเดิมของหลอดฟลูออเรสเซนต์ชุดเดิม วงจรก็ยังต่ออยู่กับบัลลาดเหมือนเดิมนะฮะ กรณีนี้ไม่ต้องถอดบัลลาดออกนะฮะ ถอดเฉพาะ starter ออกอย่างเดียวก็ใช้งานได้เลย แต่ชุดนี้ผมได้ปลดลงมาจากเพดานก็เลยต้องมาต่อสายไฟกันใหม่นะครับ ตรงนี้ก็เป็น terminal สำหรับต่อสายไฟลาย neutral เข้าไปนะฮะ อย่าลืมนะครับ ต้องถอด starter ออกนะฮะ ถ้าไม่ถอดออกมันจะช็อตนะครับ ตรงนี้มันจะช็อตนะฮะ เพราะว่าวงจรของหลอด LED ตัวนี้เขาต่อวงจรระหว่างขั้วหลอดมาเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเราต่อ starter ชนเข้าไปอีกมันก็จะช็อตทันทีนะฮะ ต้องถอด starter ออก แล้วก็ตรงบัลลาดไม่ต้องถอดออกนะฮะ มันให้มันอยู่ในวงจรไปอย่างนั้น ก็จะใช้งานได้เลยนะฮะ นี่ขอย้ำนะฮะ ถ้าอยู่บนฝ้าเพดานเราแค่ปลด starter แล้วก็เปลี่ยนหลอดเข้าไปแทนแค่นั้นเองนะฮะ นี่คือวิธีที่หนึ่งนะฮะ เสียบปลั๊กเปิดสวิตช์ติดเลยนะครับนะฮะ เราแค่ถอด starter ออก อย่าลืมนะครับ ถ้าไม่ถอด starter ออกเนี่ย ช็อตนะครับ ฉะนั้นต้องระวังนะฮะ ตรงนี้นะฮะ เอาละครับ ต่อไปจะเป็นวิธีที่สอง อาจจะยุ่งยากไปนิดหนึ่งสำหรับมือใหม่ แต่ก็ไม่ไม่ยากเกินไปนะฮะ ตรงนี้เราจะปลดเอาตัวบัลลาดออกนะฮะ เพราะว่าการต่อบัลลาดร่วมอยู่ หนึ่ง จะทำให้หนัก สอง จะทำให้มันร้อนนะฮะ แล้วก็กินกระแสเยอะด้วยนะฮะ ตัวบัลลาดนะ เพราะฉะนั้นการถอดออกแล้วมาต่อวงจร ตรงเข้าไปตรงๆระหว่างขั้วหลอดของ แอล อี ดี เนี่ย มันจะประหยัดไฟเพิ่มขึ้นนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้น วิธีนี้ถ้าไม่คิดว่ามันยุ่งยากจนเกินไปก็จะเป็นวิธีที่จะประหยัดไฟได้ มากกว่าวิธีแรกนะฮะ วิธีที่สองนี้เราปลดออกทั้งบาลาดและสตาร์เตอร์นะฮะปลดออกหมดเลยแล้วก็ปลดสายไฟที่ไม่จำเป็นออกนะฮะ ในที่นี้ ผมจะใช้สายไฟเส้นที่ มันยาวนะฮะ มันยาวนะส่วนเส้นสั้นๆเล็กๆน้อยๆที่ที่ เอาไว้ต่อวงจรตรงนั้นน่ะเดี๋ยวเราจะปลดออกนะฮะเอาสายไฟ เส้นที่ยาวที่สุดไว้นั่นเองนะฮะทั้งสองฝั่งเลยนะฮะ จะเห็นว่าฝั่งขั้วหลอดทั้งซ้ายและขวาเนี่ยจะมีสายไฟเส้นที่ยาวๆอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นเอาเส้นยาวไว้ส่วนเส้นสั้นเดี๋ยวจะปลดออกให้หมดนะครับ บาลาดนี่ก็ ปลดออกไม่ใช้นะฮะในนี้วิธีที่สองนี่ไม่ใช้บาลาดนะไม่ใช้บาลาดเพราะว่า บอกไว้แล้วว่าบาลาดหนึ่งมันหนัก สองมันทำให้ร้อนและก็ มันกินกระแสเยอะนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นปลดออกไปจากวงจรเลยเราต่อตรงเข้าไปในหลอด แอล อี ดี ได้เลยนะครับ อ่ะแล้วเราก็ปลดสายไฟตรงขั้วหลอดฝั่งนี้ ตรงนี้เป็นฝั่งที่ต่ออยู่กับ สตาร์เตอร์ส่วนสีน้ำเงินนั้นเป็นเส้นยาวซึ่งเราเอาไว้นะไอ้ฝั่งที่ต่ออยู่กับสตาร์เตอร์เราจะปลดออกนะฮะวิธีปลดออกสังเกตว่ามันมีรูสำหรับเสียบสายไฟแล้วอีกรูหนึ่งสำหรับเอาไว้ปลดล็อกสายไฟนั่นเองนะฮะเราก็หา เรียกว่าเป็นสายไฟเส้นโตๆหน่อยเอาเฉพาะทองแดงและกดลงเข้าไปอย่างนี้แล้วก็มันจะถอดล็อกออกมาปลดล็อกออกมาตรงขั้วตรงนี้ส่วนเส้นนี้สีน้ำเงินนั้นเราเอาไว้นะฮะเพราะเป็นเส้นที่ยาวเอาไว้ใช้งานนะฮะส่วนฝั่งนี้นะฮะเราก็ปลดสีน้ำเงินนะฮะออกนะฮะเพราะว่ามันสั้นเราก็เอาเส้นสีน้ำตาลซึ่งเป็นเส้นที่ยาวไว้นะฮะวิธีการปลดก็เช่นเดียวกันนะครับก็คือ แย่นะฮะลวดทองแดงลงไปในรูสำหรับปลดล็อกนะฮะแล้วก็ดึงสายไฟเส้นสีน้ำเงินออกนั่นเองอ่ะแย่ลงไปอย่างเงี้ยกด กด กดแค่ไม่ต้องลึกมากนะฮะไม่ต้องลึกมากกดแค่พอมันขยับแล้วก็ดึงสายไฟออกอย่างเงี้ยอ่ะเห็นไหมครับก็ดึงปึ๊ดออกมาอย่างนี้อ่ะเราก็ไอ้เส้นที่เราไว้ใช้งานเราก็ไม่ปลดออกตรงนี้เราจะต่อเข้าทางขั้วไหนก็ได้นะฮะ ฝั่งละเส้นนั่นเองนะฮะของขั้วหลอดไฟแล้วต่อสายไว้ฝั่งละเส้นนะฮะ ทีนี้ตรงสตาร์เตอร์เห็นไหมครับสายไฟสีขาวเนี่ยนะเราก็ถอดออกนะถอดออกเดี๋ยวเราปลดไอ้ตัวตัวไอ้ซ็อกเก็ตหรือขาของสตาร์เตอร์นี้ออกมาแล้วก็เรามา ปลดล็อกไอ้ตัวสายไฟเส้นสีขาวนี้ออกนะครับก็เช่นเดียวกันก็ใช้ สายทองแดงกดลงไปอย่างนี้แล้วก็ดึงดึงสายไฟสีขาวออกมานั่นเองนะครับส่วน อีกฝั่งเป็นสายสีน้ำตาลเดี๋ยวเราจะต้องเอาไปใช้งานสำหรับหลอด แอล อี ดี นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ แย่ลงไปเพื่อกดล็อกแบบนี้แล้วก็ดึงดึงสายไฟสีน้ำตาลออกมาจาก ซ็อกเก็ตของเอสตาร์เตอร์ตัวนี้ ซ็อกเก็ตตัวนี้ ไม่ทิ้งนะฮะเดี๋ยวเราก็ใส่ไว้ตามเดิมแล้วก็จะใส่สตาร์เตอร์ไว้ตามเดิมเพื่อปิดนะฮะกันจิ้งจกนะฮะเพื่อปิดนะฮะใส่ไว้ตามเดิมนะไม่งั้นมันจะมีรูโบแล้วจิ้งจกอาจจะเข้าไปสร้างปัญหาให้เราได้เพราะฉะนั้นเราก็ใส่ขาไอ้ไอ้ตัวซ็อกเก็ตไอ้สตาร์เตอร์นี้แล้วก็เอาสตาร์เตอร์ใส่ไปเลยเพราะว่าสตาร์เตอร์ไม่ใช้งานแล้วจะไปเก็บไว้ก็ไม่ไม่มีประโยชน์อะไรแล้วเพราะฉะนั้นเอามาปิดรูตรงนี้เพื่อกันจิ้งจกนั่นเองไม่ได้ต่อวงจรนะฮะตรงนี้ สังเกตดูนะครับไม่ได้ต่อวงจรแล้วนะตรงสตาร์เตอร์ไม่มีสายไฟไปต่อเลยนะฮะก็สายไฟก็จากขาหลอดนะฮะจะมาฝั่งละเส้นนะฮะ ซ้ายหนึ่งเส้นขวาหนึ่งเส้นนะฮะ เดี๋ยวเราก็เราเอาสายทั้งสองเส้นที่มาจากขาหลอดฝั่งและเส้นเนี่ยนะฮะมาต่อเข้าไป ตรงลูกเต๋า terminal นะฮะสำหรับ ใส่รอไว้เพื่อต่อสายไฟที่มาจากไฟบ้านนะฮะถ้าเวลาติดตั้ง ในวงจร ใช้งานจริงๆก็คือ เป็นไฟที่มาจากสายเมนที่มาจากเบรกเกอร์นั่นเองก็คือ สายลายเข้า มาหนึ่ง เส้นแล้วก็สาย neutral เข้ามาหนึ่งเส้นนะฮะถ้าให้มันถูกต้องเนี่ยก็คือสายสีฟ้านั้นเป็นสาย neutral นะฮะ ส่วนสายสีน้ำตาลก็คือสายลายนะฮะ เราก็ต่อเข้า terminal นะฮะเป็นลูกเต๋า terminal แบบนี้นะฮะแล้วก็รอไว้สำหรับต่อสายไฟที่มาจากเบรกเกอร์หรือสายไฟ ที่มาจากสายเมนของไฟบ้านของเรานั่นเองแต่ในที่นี้ในการสาธิตผมจะใช้ สายไฟที่มาจากสาย ไอ้เต้าเสียบที่พ่วงมานั้นนั่นเองแล้วก็ เราก็ไปเสียบเข้ากับตรงปลั๊กรางนะฮะแล้วก็ใช้สวิตช์ปลั๊กรางในการควบคุมนะฮะ อ่าเรามาดูอีกทีนะครับ อ่าตรงนี้จะมี สายมาเส้นเดียวนะฮะฝั่งนี้เป็นสีขวาสีฟ้านะครับอ่าฝั่งซ้ายมือนะครับ ส่วนฝั่งขวามือจะเป็นสีน้ำตาลต่อต่อขาเดียวนะฮะต่ออ่า ขาขั้วหลอดมีสองขาเราใช้ขาใดขาหนึ่งก็ได้เพียงขาเดียวพอนะครับอ่าทั้งสองฝั่งเลยนะฮะ ตรงนี้ย้ำนะฮะขาใดขาหนึ่งก็ได้นะฮะแต่ว่าให้อยู่คนละฝั่งกันแค่นั้นเองนะ เห็นไหมครับตัวสตาร์เตอร์เราไว้ปิดกันจิ้งจกนะฮะ ตรง บาลาดเราไม่ใช้นะครับสตาร์เตอร์เราก็ไม่ใช้จะเห็นว่าไม่ได้ต่อวงจรอะไรนะกันจิ้งจกไว้เฉยๆนะครับ เอาละครับทีนี้เราก็เอาสายเต้าเสียบที่พ่วงสายไฟอยู่เนี่ย มาต่อเข้าที่ไอ้เตา terminal ตรงนี้นะครับ เพื่อเดี๋ยวเราก็ไปเสียบเข้าไปที่ปลั๊กราง นะครับแล้วก็ใช้สวิตช์ปลั๊กรางในการควบคุมนะ เปิดปิดหลอดไฟ แอล อี ดี กันอีกทีนึงครับ เห็นไหมครับวงจรไม่ยากเลยนะฮะสำหรับ การดัดแปลงจากฟลูออเรสเซนต์มาใช้ หลอด แอล อี ดี เนี่ยฮะก็คือหลอด แอล อี ดี โดยทั่วไปเนี่ยวงจรเขาจะ เรียกว่าต่อมาอยู่ที่ขั้วหลอดอยู่แล้วนะที่ขั้วหลอดนะ ก็ต่อไว้เรียบร้อยแล้วเพราะนั้นเราไม่ต้องยุ่งนะฮะเราไม่ต้องไปยุ่งตรงนั้นเรามาต่อตรงนี้ให้ถูกต้องแค่นั้นเองก็คือเอาสายไฟนะฮะ ฝั่งลายเข้า ข้างหนึ่งของขั้วหลอดแล้วก็ฝั่งนิวตันก็เข้าอีกข้างหนึ่งของขั้วหลอดนะฮะก็คือเข้าฝั่งละขั้วแค่นั้นเองนะครับ แบบนี้นะฮะฝั่งละขั้วขั้วไหนก็ได้ด้วยนะฮะมันจะมีฝั่งละสองขั้วนะครับเราก็เข้าฝั่งละขั้ว โดยเข้าขั้วไหนก็ได้นะฮะสำหรับหลอด แอล อี ดี เนี่ยนะฮะ เอาละครับอ่ะนี่นี่เราก็จะเสียบปลั๊กเข้าไปที่ปลั๊กรางแล้วก็เปิดสวิตช์ปลั๊กรางเห็นไหมครับ ติดนะฮะง่ายนะฮะง่ายมากนะสำหรับ การดัดแปลงเอาตัว รางหลอดฟลูออเรสเซนต์มาใช้กับหลอด แอล อี ดี นะฮะไม่ยากนะครับ แล้วก็หวังว่าพี่น้องที่ขอมานานแล้วนะฮะก็น่าจะทำได้นะครับ เดี๋ยว หลังจากนี้จะให้ดูอีกมุมหนึ่งนะครับเอาละครับมานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะฮะหากมีอะไรดีๆเดี๋ยวในคลิปต่อไปก็จะได้นำเสนอกันใหม่นะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ได้ติดตามรับชมคลิปนี้มาจนจบ หากพี่น้องท่านใดมีข้อสงสัยประการใดๆ ก็ขอให้คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชม สวัสดีครับ